สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
สวัสดี
เราจะมากินตำป่ากันนะคะ
เราจะมากินตำป่ากันนะคะ วันนี้มากินด้วยกันนะคะแซ่บๆนะคะ
กินเลย
ตำป่ากินเลยค่ะตำป่านะคะวันนี้
มีข้าวมีหมู
แต่ค่อยหน่อย
นะคะตำป่าแซ่บๆนะคะ
แต่ข้าว ฉันจะค่อยก็ได้
อืมอะไรนะอะไรอะไรไหมฮะ
อร่อยค่ะ
ช้อนหน่อย
มา มากินส้มตำด้วยกันนะคะแซ่บๆนะคะ
ได้นะคะเรียบอันดูด้วย
ยัง
กินนะคะ
มานะคะ วันนี้มีหมูด้วยนะคะ มีหมู
อันนี้อ่ะอันนี้มีส้มตำด้วย
กับข้าว
ตำป่านะคะ
ตำปลานะ
เอาปากค่ะ
ค่ะคุณแม่
อร่อยไหมแล้วพากินดูซิว่าอร่อยไหม อร่อยไหมคะ
เนี่ย
อร่อยนะคะ
เลือดนะ
น่าจะมีช้อนกลางอันนี้น่าจะเอาหนีบอะไรอย่างนี้เนาะ น่าจะเป็นช้อนกลาง
อันนี้ขอขออนุญาตกินมือนะ
อะไรอ่ะ
ไม่ค่อยถนัดเลยนะ
กินมือ กินมือ กินมือ
อันนี้ให้ให้หมูยอน้องต้นข้าวค่ะ
ไม่ไม่กินแม่
อ๋อ อ๋อก็
เรา พ่อไม่กิน ที่จะได้ดู
มากินด้วยกันนะคะตอนนี้
เรา จะ
เต้นให้คนดูหน่อยสิเต้น
ไม่ต้องทำน้องให้น้องไปกินของเราเขา
น้องก็เต็มไปไปนู้นนี่
เขาเต้นสิ
อ๋อ ดูเลยนะคะ น้องเอาอีกไหมน้อง ตักเอาไม่ตักข้าว
ต้องกินในนั้นเลย
ไปเลยพี่อ้อม
แต่มูนี่อันใจมัน
จะเอาหมูจิ้มก็อร่อยนะคะ
เออพี่อ้อมพอดีเลยหนูยังไม่กินข้าวเช้าเลย
หนูหนูไม่เอาหมูยอ
เออพี่อ้อม พี่อ้อมกินข้าวเช้าอย่าง พี่อ้อมกินข้าวเช้า
กินแล้ว
นี่นั่นอีทีตาตา
ยังไม่กิน นี่ก็เหมือนข้าวเช้าแหละ
อืมเอาเอามาเอาลูก
นะ เฮ้ยหนูจะวีผมก่อน
เผ็ด
มันนี่นะไม่ไม่อันนี้เอาไว้กินข้าว
นั่ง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 
นั่งลง
ยำเผ็ด
วันนี้หมูยอมาเยอะเลยนะคะ อย่าใส่คนอื่นนะลูกนะ
เย็บ ไม่ใช่
ก็ไม่ลูก วันนี้ลูกสามคนค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ลูก
เลี้ยง ลูกนาบูนค่ะแม่
ยูมาไปยาวเจ้า
พี่จิ๊บน่าจะเอาหมูยอทำเป็นข้าวข้าวอ่ะ
อืมอืม อืม
กบกบกันแล้วก็เอาหมูยอวางไว้แล้วก็เอาส้มตำหมุนไว้อะเนาะ
ก็ขออภัยด้วยนะคะแบบว่าก็จะมีเด็กน้อยเยอะนะรบกวน
ดื้อดื้อ
ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ยังไม่ไปมา ยังไม่ถึง เดี๋ยวก็สวัสดีค่ะลูก
ค่ะ
ดูรู้จักบ้านจำจนจำได้แล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กดติดตามให้ด้วยนะคะพูดสิ
บายบายบายยาย
น้ำ
เอาน้ำมันตู้เย็นนะ
เอาน้ำในตู้เย็นเด้อ
นั้นได้ตัวเย็นด้วยเหรอ
ข้าวไปกินน้ำเร็ว
เอาไปกินน้ำมันก็ยาบลูกไป
ก็ยากก็ยากมันก็ผีไง
ฮะ
อืมไปเอาน้ำเลยก็ยาบเอาน้ำขวดหนึ่งเลยนะคะอ๋อไปเอามาขวดหนึ่งเลยลูก ไปเอาน้ำมาขวดหนึ่งไป เอาย่าเอาขวดมาเลยนะ
ไม่อยากเอาแก้มหนูมา อยาก
ก็
หนูหนูอยากเอาแก้วน่ะ
แก้วไปเอามาลูกไปเอามาแก้วยาแก้วมาด้วยลูก แก้วอยู่บนฝั่งนู้นน่ะ ตรงที่ใส่แก้วอ่ะ
แกมาแล้วด้วย
เออนั่นไงแก้วก็ยาหาเจอละ
หาเจอแล้วเหรอ
หมูยอก็จะอร่อยนะคะ
อร่อยมากค่ะ
ดาบ
หนูยังไม่ได้กินหมูยอเลยนะคะเนี่ย
บ้า เย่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  มีเย่เย่
มันมีคนหนึ่งที่แบบว่าประเต็นนักลง
อ่า ดีเลยเลยเลย
น้องตลกเลย นี่ดูข้าว
เป็นน้ำอ่ะก็ยาก
จะข้าวคือชี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนบ้านนาด้วยนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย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  บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ้าว คนติดตามพี่อ้อมพี่อ้อมยังไม่กี่
บ๊ายบาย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 บ๊าย
ไม่รู้ สามร้อยคน ตลอดห้าสิบแล้ว สามร้อยตลอดห้าสิบ
ขอช้อนกินหน่อยนะ
เธอเธอ
เออระวังเป็นไง หมูยออร่อยสุดค่ะ
อยากอยากกินส้มตำ
ได้ค่ะ
อยากกินส้มตำปลา
แม่ป้อน เดี๋ยวแม่ป้อน
ปลาเรชแน้ำปลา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  ปลา
อาปาก อืมแซ่บหลายหลาย แซ่บนะคะมากินด้วยกันนะคะ
กินส้มตำก็ต้องพูดภาษาอีสาน
แซ่บหลายหลาย
อันนี้ก็จานด้วยนะคะ
เออ เหยาะละหงนะคะ ส้มตำจานเหยาะละหง
มันก็เหมือนจานโดยนะคะเพราะอันนี้ก็มีข้าว
จาโดยก็กินข้าวนะจาโดย
นี่นะคะก็กินข้าวจะเดียวก็มีน้ำด้วย
หอยเดียจาเดีย
ใจดี
ส้มตำภาษาสวยเหงาะละหงนะคะเหงาะละหงนะคะก็จะมี
ละหง ละหงละหง
ดูว่ากี่โ
กินเลยกินเลยกินเลย
มีลูกก็มีลูกเล็กก็ต้องอย่างนี้ค่ะมันจะมีคนแบบขี่คอนะคะ
ตัวไข่ ตาลีนี่นานี่ น้องเคยขี่ก็ไม่ได้
เย้
น้องเคยขี่คอเหรอคะ
ขี่ได้เลย
น้องเคยขี่คอ
ยกกล้องตั้งแบบดึงตรงนั้นให้มันเห็นต้นข้าวดูดิมาดู
ดำบัมบัมบัม
ข้างหลังอะจับอันอันนั้นอะ ไม่อันอันข้างหลังอะเออลองลองดันดันดันขึ้นอะ นั่นนะ
เอามาใส่หมวก
ก็อย่าเห็นเด็กดื้อนะ
เอามาใส่หมวก
เด็กดื้อขี่คอนะ
เอามาใส่หมวก
เอาลงเลยนะ
เอออารมณ์เลย
เอามาใส่หมวก เอามาใส่หมวกดิ
ก็เวลากินส้มตำก็จะมีนะคะถ้ามีลูกก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
เอามาใส่หมวกดิ
เอากินไปด้วยแล้วก็ลูกก็จะเล่นไปด้วยนะ
เอามาใส่หมวก
เอาไม่ใส่หมวกอยู่นั่นแหละ
แม่ลูกอ่อนก็อย่างนี้นะคะ
เอามาใส่หมวก
เด็กเล็กนะคะก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนเลย
คนนี้นี่เลี้ยงเองนะเลี้ยง เลี้ยงลูกเองนะคะไม่คน
เลี้ยงเองสิคะก็ เลี้ยงลูกเอง โอ้ลูกผมพี่อ้อม
คลอดลูกมาเองก็ต้องเลี้ยงเองดิคะ
แล้วใครร้องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ต้มหมูยอนะ
เอาน้ำให้หน่อย
น้ำให้หนูหน่อย
แล้วให้พี่กอยาวกินก่อน
มันมัน
เดี๋ยว
อืมอืม
เอาตะไคร้ลงมากินน้ำไปกินลงไปกินน้ำลูก เอาลงไปกินน้ำค่ะเออ
เอามาเล่นแอป TikTok เลย
พี่อ้อมถ้าพูดติดตามได้ได้ตังค์ด้วยเด้อแล้วกินนะ
อืม เนาะ
ไม่รู้ ติดตามหนูอ่ะสิบหกคนแต่กำลังติดตาม
แต่ว่าโทรศัพท์ memory มันไม่มีนะคะก็โหลดแอป TikTok เข้าไม่ได้หรอก
ใน
เต็ม
ในช่องหนูแอป TikTok กับเพื่อนอ่ะ มีคนติดตามสิบหกคน
หนูล่ะ
กำลังกำลังติดตามสี่สิบห้าคน
ของหนูได้ติดตามไหม
กดหัวใจให้
อืม
ร้อยเก้าสิบสอง
อืม
ของหนูเหรอพี่เคฟ
ไม่รู้มันก็รู้ว่าเยอะ
เลยก็คิดดู จะกระต่ายไหนฮะ
ก็ร้อยมากเลย
ตัวข้าวน่าจะเป็นไม่ทั้งหมดเนาะตัวข้าวเล่นไปมาแล้วเป็นคนดัง ดีดิถ้าเป็นคนดัง
เขาเป็น
เล่นให้มันสนุกเฉยๆเขาเล่นให้สนุกเฉยๆ
อุ้มปลาไหล อุ้มปลาไหล อาตูเทนตัวไหนจะกระจีไหม
จากจีจัง
จะจอ จะกระจีจอ
เขาจะค่ะตลกนะคะ
ข้าวตกมาตกตกตกอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว
คอมเมนต์มาด้วย
ยาย
ฮะ
วัน
สาวปัน
เดี๋ยวค่อยไป
หมดแล้วพี่ออมข้าว
นะ นะ
อืมเก่งมากเลย
พูดสามสี่กล่อง
ได้อ้วน อยากเข้าไปหาแม่อ้วน
ตอนน้องบอกว่าไปหาแม่อ้วน
ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ
ขอกัน ไม่ได้ไม่ได้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
กด
บ๊ายบายก่อนต้นข้าวบ๊ายบายก่อน
กดกดกดตาดิ่งพวกเราในค่ะค่ะ
เออกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
กดกระดิ่งให้